คือผมคิดว่าสองประเด็นนะครับประเด็นแรกเรื่องเหตุผลใน ใน เรื่องเหตุผลในเกี่ยวกับเรื่องของผลการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าเราคงไม่สามารถไปสรุปว่ามันเป็นประเด็นใดประเด็นหนึ่งทั้งหมดได้นะผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่ไป ใช้สิทธิ์ออกเสียงเนี่ยแต่ละคนก็อาจจะมีปัจจัยที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนประเด็นที่สองเรื่องของข้อกังวลเรื่องของการ นโยบายเกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการขยะครับในพื้นที่พิษณุโลกเขตหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าในประเด็นดังกล่าวเนี่ยเราก็ได้รับทราบข้อกังวลมาแล้วก็ทางทีมของพิษณุโลกโดยเฉพาะผู้สมัครคุณโฟกณัฐชนนท์ก็ได้มีการชี้แจงไปแล้วนะครับว่าข้อเท็จจริงเป็นเช่นไรครับ
มองยังไงครับที่คุณจักรพงศ์ใช้คำว่าพรรคปฏิรูปรวมกันเพื่อเอาชนะพรรคปฏิวัตินะครับ
ครับก็ความจริงต้องแยกสองส่วนนะคือมันมีการตีตราทั้งในเรื่องของการเรียกเราว่าเป็นพรรคปฏิวัติแล้วก็การนิยามฝั่งฝั่งพรรครัฐบาลว่าเป็นสายปฏิรูปนะครับถ้าเอาฝั่งนิยามของเราก่อนนะครับคือส่วนตัวเลยเนี่ยผมมองว่า ไอ้คำว่าปฏิวัติเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคนจะตีความเนาะคือถ้าถ้าจะตีความคำว่าปฏิวัติในในในมุมที่ว่าหมายถึงการพยายามจะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองอันนี้พรรคประชาชนก็ต้องยืนยันว่าเราไม่มีเจตนาเช่นนั้นและก็ไม่มีพฤติกรรมเช่นนั้นแต่ถ้าถ้าถ้าปฏิวัติจะหมายถึงการ ยอมรับว่าบางปัญหาในประเทศมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาที่ต้องมีการจัดทำหลักสูตรใหม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปฏิรูประบบราชการนะครับที่ต้องมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นเนี่ยอันนี้ก็ไม่ปฏิเสธว่าเราก็มองว่ามันหลายเรื่องก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เช่นกันดังนั้นเนี่ยผมคงไม่ลงลึกว่าว่าว่าเจตนาของผู้พูดเป็นเช่นไรเนาะแต่ว่านี้ชี้แจงว่าจุดยืนของพรรคเป็นอย่างไรนะครับเราไม่ได้มีเจตนาในการจะไปเปลี่ยนแปลงระบบการปกครองแต่อย่างใดนะครับแต่เราก็เห็นถึงความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงหลายด้านหรือว่าการแก้ไขปัญหาหลายด้านของประเทศนี้ที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องสังคมก็ดี แต่ในส่วนที่สองเนี่ยการนิยามว่าพรรครัฐบาลเป็นสายปฏิรูปเนี่ย ผมก็ต้องตั้งคำถามกลับไปนะครับก็สืบเนื่องจากที่ผมได้อภิปราย ปิดในคำแถลงนโยบายไปว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยผมยังไม่ได้เห็นมีการปฏิรูปโครงสร้างประเทศด้านไหนอย่างเป็นรูปธรรมเลยนะครับยกตัวอย่างสั้นๆสามตัวอย่าง เรื่องของการปฏิรูประบบราชการนะครับแน่นอนทุกคนพูดตอนรณรงค์หาเสียงว่าต้องมีการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นแต่เอาอย่างรูปธรรมเอาตัวเลขมามากางมาพูดคุยกันเนี่ยเราจะเห็นว่าสัดส่วนรายได้ท้องถิ่นที่ ทุกคนเคยบอกว่ามีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย มาถึงในยุคสมัยของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยตัวเลขไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะครับลดลงจาก ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปีสุดท้ายของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เหลือ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในปี หกเจ็ด ปี หกแปด นะครับเรามาพูดตัวอย่างที่สองเรื่องของการศึกษานะครับหลายคนก็พูดว่าคะแนนปีซ่าหรือว่าการประเมินทักษะของเด็กไทยเราก็ตกต่ำมาอย่างต่อเนื่องทุกๆตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาหลายคนก็มองว่าถ้าจะแก้ปัญหานี้เนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบครั้งใหญ่นะครับก็ต้องมีการจัดทำหลักสูตรฉบับใหม่มาแทนที่หลักสูตรปัจจุบันที่เราใช้กันมาแล้วไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่มาตั้งแต่ iPhone รุ่นแรกออกนะครับดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าควรจะมีการปฏิรูปแต่หนึ่งปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการมาแตะเรื่องนี้ไม่มีคำสัญญาว่าจะมีการจัดทำหลักสูตรใหม่เป็นต้นนะครับหรือแม้กระทั่งการปฏิรูปกองทัพนะครับตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจะใช้คำว่าปฏิรูปเนี่ยยังถูกตำหนิเลยนะครับว่าว่าว่าควรจะใช้คำว่าพัฒนาร่วมกันแทนดังนั้นเนี่ย เลยแยกสองส่วนจะนิยามเราเป็นอะไรเนี่ยผมไม่ไม่อาจทราบได้ว่าเจตนาเป็นเช่นไรผมได้แต่เพียงชี้แจงว่าจุดยืนพรรคเป็นยังไงแต่จะนิยามว่าฝ่ายพรรครัฐบาลเป็นสายปฏิรูปเนี่ยผมตั้งคำถามจริงๆว่าหนึ่งปีที่ผ่านมายังไม่ได้เห็นมีการปฏิรูปอะไร ที่ที่ที่ชัดเจนเลยนะครับแต่ผมทิ้งท้ายแบบนี้เนาะคืออันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณความเห็นของคุณจักรภพแล้วแต่ผมทิ้งท้ายว่าเป็นข้อสังเกตก็แล้วกันทั้งในการเมืองไทยและก็ในการเมืองต่างประเทศว่าฝ่ายที่อาจจะ ไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย หรือว่ามีความกังวลใจกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมักจะพยายามใช้วิธีการในการไปตีตราฝ่ายที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยว่าเป็นพวกสุดโต่ง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราเผชิญมาตั้งแต่ปี หกหก แล้วก็จะเห็นว่าก็ไม่ได้ผลนะครับพรรคก้าวไกลก็ได้รับความไว้วางใจเข้ามาเป็นระดับหนึ่งนะครับแล้วก็แล้วก็ผมก็คิดว่าก็ไม่อยากจะเห็นการใช้ยุทธศาสตร์แบบนี้เนี่ยในการพยายามจะมาขีดขวาง การเปลี่ยนแปลงคือในภาพรวมของเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยอย่างที่ผมได้มีโอกาสชี้แจงกับพี่น้องสื่อมวลชนหลายครั้งนะว่าเราจะเดินเส้นทางคู่ขนานอย่างที่หนึ่งก็คือการเร่งรัดกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับให้มีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยโดยเร็วที่สุดนะครับแต่อย่างที่สองที่เดินคู่ขนานเนี่ยคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานะครับในประเด็นที่เราเห็นว่ามีความสำคัญและมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับซึ่งก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเด็นเดียวนะครับถ้าแบ่งเป็นหมวดหมู่เนี่ยหมวดหมู่ประเด็นหนึ่งที่เราได้ยื่นเข้าไปแล้วแล้วก็คาดว่าจะพิจารณาในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเนี่ยคือเรื่องของการลบล้างผลพวงรัฐประหารไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี การยกเลิกมาตรา สองเจ็ดเก้า ที่คาบเกี่ยวกับเรื่องของ ประกาศคำสั่งคสช.รวมไปถึงการเพิ่มหมวดในการป้องกันรัฐประหารนะครับอันนี้เป็นหมวดหมู่ประเด็นหนึ่งที่เราให้ความสำคัญและก็ยื่นเข้าไปแล้ว ทีนี้อีกหมวดหมู่ประเด็นหนึ่งที่เรากำลังเตรียมการนะครับแล้วก็ดำเนินการอยู่เนี่ยคือเรื่องของการทบทวน อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระ มันก็จะมีอำนาจสองอย่างด้วยกันนะครับที่เรากำลังดำเนินการเพื่อทบทวนแก้ไขอย่างที่หนึ่งก็คือเรื่องของอำนาจในการยุบพรรคนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยรูปธรรมจริงๆก็คือการยื่นร่างแก้ไขพรปพรรคการเมืองนะครับเพื่อพยายามจะทำให้สถาบันพรรคการเมืองเนี่ยมีความยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นก็จะคาบเกี่ยวทั้งเรื่องของการพยายามจะทำให้พรรคการเมืองจัดตั้งได้ง่ายขึ้นสามารถขยายฐานสมาชิกได้ง่ายขึ้นระดมทุนจากพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปได้ง่ายขึ้นแล้วก็ท้ายสุดมีการทบทวนเงื่อนไขเรื่องของการยุบพรรคนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดำเนินการอยู่นะครับก็คาดว่าจะมีร่าง ฉบับกลางฉบับหนึ่งที่อาจจะเซ็นร่วมกันในกรรมาธิการพัฒนาการเมืองที่มีการทำงานเรื่องนี้ร่วมกันมาจากหลายพรรคนะครับแล้วก็อาจจะมีแต่ละพรรคยื่นร่างของตัวเองประกบรวมถึงร่างของพรรคประชาชนด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนอำนาจที่สองนะครับที่เรากำลังเสนอให้มีการทบทวนก็คือเรื่องของอำนาจเกี่ยวกับมาตรฐานจริยธรรมซึ่งนี้เป็นอำนาจใหม่ที่เพิ่มเติมเข้ามาในรัฐธรรมนูญ หกสิบ นะครับต้องเริ่มชี้แจงแบบนี้ก่อนนะครับว่าเราไม่ได้บอกว่า เรื่องจริยธรรมไม่ใช่เรื่องสำคัญเราต้องการให้ผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆในรัฐธรรมนูญนั้นปฏิบัติงานด้วย มาตรฐานจริยธรรมนะครับปฏิบัติงานอย่างสุจริตนะครับเพียงแต่ว่าเราเห็นว่าการนำเรื่องมาตรฐานจริยธรรมมา บรรจุในกฎหมายตามที่รัฐธรรมนูญหกสิบได้ทำไว้เนี่ยมันอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเพราะว่าเรื่องของจริยธรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ต่างคนต่างนิยามนะครับมันมีความเป็นนามธรรมสูงนะครับต่างคนอาจจะนิยามไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการรัฐธรรมนูญหกสิบปัจจุบันเนี่ยเป็นการเรียกว่าผูกขาด การนิยามแล้วก็การตีความส่วนใหญ่เนี่ยไว้กับศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระคือพูดง่ายๆคือให้ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระเนี่ยเป็นคนนิยามว่ามาตรฐานจริยธรรมคืออะไรเขียนมันขึ้นมาแล้วก็บังคับใช้กับทุกองค์กรนะครับและท้ายสุดแล้วเนี่ยพอมันมีการยื่นเรื่องให้วินิจฉัยหรือว่าเรื่องร้องเรียนเนี่ยองค์กรหลักที่จะเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยหรือว่าไต่สวนเนี่ยก็จะกลับมาอยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามองว่าเป็นปัญหาคือการเอาเรื่องที่มันเป็นนามธรรมอย่างจริยธรรมเนี่ยไปใส่ในตัวบทกฎหมายและให้อำนาจกับองค์กรกลุ่มเดียวนะครับในการนิยามแล้วก็เป็นมีบทบาทหลักในการในการตีความวินิจฉัยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องการจะเห็นก็คือการปรับปรุงเรื่องของการกำกับเรื่องจริยธรรมนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเรามองว่าเรื่องจริยธรรมสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือความรับผิดรับชอบทางการเมืองนะครับดังนั้นเนี่ยทำยังไงให้ระบบการเมืองเรามันมีความเข้มแข็งครับสังคมเรามีความเข้มแข็งในการตรวจสอบ การทำงานของนักการเมือง เพื่อให้ถ้าเกิดว่ามีการตัดสินใจอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับก็จะเป็นการเรียกร้องความรับผิดรับชอบทางการเมืองยกตัวอย่างเช่นหากมีการพิจารณาแต่งตั้งบุคคลที่สังคมมองมองว่าไม่เหมาะสม มาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยทำยังไงให้ ท้ายสุดแล้วเนี่ยผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก็ต้องแสดงความรับผิดชอบต่อ กระแสสังคมข้อวิจารณ์ของสังคมแล้วก็แน่นอนท้ายสุดก็จะถูกส่งผลกระทบในในการในคูหาเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งถัดไปนะครับส่วนอย่างที่สองเนี่ยผมคิดว่าก็คือการปรับปรุง กลไกของจริยธรรมภายในองค์กรของตนเองนะครับคือในเมื่อเราไม่ได้จะผูกขาด ให้ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระ กำหนดจริยธรรมของทุกองค์กรเนี่ยทำยังไงให้แต่ละองค์กรซึ่งก็จะมีมาตรฐานจริยธรรมของตนเองอยู่แล้วเนี่ยปรับปรุงกลไกดังกล่าวให้มันมีความ เข้มแข็งและก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอย่างเช่น อย่างสภาเองเนี่ยถึงแม้ไม่มีมาตรฐานจริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระร่างและมาบังคับใช้เนี่ย ก็จะต้องมีประมวลจริยธรรมของตัวเองดังนั้นก็ต้องมามาทบทวนดูว่าจะทำยังไงให้ตรงนั้นมันมีความเข้มแข็งมากขึ้นนะครับดังนั้นกล่าวโดยสรุปเนาะ เราไม่ได้บอกว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องจริยธรรมแต่เรามองว่าจะแก้ไขปัญหาดังกล่าวเนี่ยไม่ควรจะเอาเรื่องที่มันเป็นนามธรรมลักษณะนี้เนี่ยไปใส่ไว้ในตัวบทกฎหมายในระดับรัฐธรรมนูญและก็ ทำให้ศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระเนี่ยผูกขาดการนิยามแล้วก็มีบทบาทหลักในการตีความวินิจฉัยแต่ควรจะทำให้ในมุมหนึ่งแต่ละองค์กรมีมาตรฐานจริยธรรมของตนเองที่กำกับบังคับใช้ในองค์กรของตนเองและก็ท้ายสุดคือการพัฒนาระบบการเมืองให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นเพื่อให้เรื่องจริยธรรมนักการเมืองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องมีการรับผิดรับชอบกันทางการเมืองครับ
ทีนี้แนวทางการแก้ไขนี่คือเราจะตัดออกหรือว่าจะไปเขียนนิยามเพิ่มเติมให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะคะ ในทางปฏิบัติ
คืออย่างที่ผมเรียนไปก็จะเป็นตามที่ได้ชี้แจงเนาะก็คือว่าจะจะไม่ได้ไม่ได้ให้อำนาจศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระเนี่ยผูกขาดการนิยาม เรื่องของมาตรฐานจริยธรรมแล้วก็เรื่องของการวินิจฉัยตีความต่อไปนะซึ่งอันนี้ต้องต้องย้ำนะครับว่าเรื่องจริยธรรมคนละเรื่องกันกับการกระทำผิดที่เป็นการใช้อำนาจโดยไม่ชอบหรือว่าเป็นการกระทำการทุจริตที่ถูกนิยามโดยกฎหมายอยู่แล้วอันนั้นเดินหน้าตามเดิมนะครับตามกลไกเดิมแต่ว่าสิ่งที่เราจะปรับเปลี่ยนคือเรื่องของจริยธรรมนะครับก็คือว่าเราจะ ทบทวนแล้วก็ลดอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระในการมานิยามเรื่องของมาตรฐานจริยธรรมแล้วก็แล้วก็ อำนาจในการวินิจฉัยตีความ
ทีนี้แนวทางในการแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะต่างกันกับของพรรคร่วมรัฐบาลทีนี้แนวทางในการขับเคลื่อนเรื่องนี้ร่วมกันให้มันเกิดเป็นรูปธรรมได้จะจะมีไหมหรือว่าจะไปขับเคลื่อนในชั้นกรรมาธิการนะคะ
ก็ต้องรอดูร่างของของพรรคอื่นก่อนนะครับตอนนี้ก็เห็นแต่บทสัมภาษณ์ใช่ไหมครับซึ่งก็อาจจะยังยังอธิบายไว้ค่อนข้างสั้นอยู่นะครับก็เดี๋ยวคงรอดูรายละเอียดของตัวร่างอีกทีหนึ่งนะครับผมคิดว่าหลายฝ่ายคงเห็นปัญหาคล้ายๆกันแต่แนวทางการแก้ไขอาจจะมีความแตกต่างกันบ้างคือตามกระบวนการในท้ายสุดเนี่ยถ้าทุกพรรคต่างยื่นร่างของตัวเองก็จะไปจบที่การพิจารณาร่วมกันในที่ประชุมรัฐสภาซึ่งต้องรอดูว่าจะเป็นรอบ ยี่สิบห้า กันยายนนี้เลยหรือไม่นะครับแต่ว่าผมคิดว่าถ้าถ้าในภาพรวมเห็นปัญหาตรงกันแต่ต่างกันที่รายละเอียดในแนวทางการแก้ไขเนี่ยก็คงเป็นโอกาสที่ดีที่จะรับหลักการไปแล้วก็ไป ถกเถียงกันเพิ่มเติมในชั้นกรรมาธิการเพื่อให้มันมีความรัดกุมรอบคอบขึ้นครับ
ร่างของประชาชนยื่นไปแล้วหรือยังคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการยื่นนะครับเข้าใจว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจตัวร่างแล้วก็ตัวรายชื่อ
คือยื่นไปแล้วตรวจตรวจอยู่
ครับ
เรื่อง
ในส่วนของที่ทางอาจารย์คุณศักดิ์ระบุว่าทางรัฐบาลเนี่ยก็ยังคงยึดกับมติครมชุดเดิมที่ว่าจะไม่แตะหมวดหนึ่งหมวดสองในการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยตรงนี้เรามองยังไงครับผม
คืออันนั้นเราน่าจะวกกลับมาคุยเรื่องการจัดทำฉบับใหม่ใช่ไหมครับซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดยืนที่เราก็เราก็เห็นรัฐบาลพูดมาโดยตลอดแม้ว่าในรอบนี้ในคำแถลงนโยบายอาจจะไม่ได้เขียนชัดเหมือนกับใน ในคำแถลงนโยบายของรัฐบาลคุณเศรษฐาเนาะ คือผมผมแยกเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับ ส่วนแรกเรื่องจุดยืนของพรรคประชาชนเนี่ยจุดยืนเราก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ยังเห็นต่างกับรัฐบาลเรื่องนี้นะครับคือเรามองว่าท้ายสุดแล้วเนี่ย การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยถ้าเราสังเกตการจัดทำฉบับใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่ามันไม่เคยมีครั้งไหนที่มีการยกเว้นการปรับปรุงเนื้อหาในหมวดใดหมวดหนึ่งนะครับก็จะมีการวางกรอบไว้ชัดเจนเท่านั้นว่าจะไม่มีการแก้ไขที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐซึ่งเราคิดว่าเงื่อนไขแบบนั้นก็ค่อนข้างรัดกุมพอควรแล้วนะครับแล้วก็ถ้าพูดถึงอดีตเนี่ยเราก็เห็นว่าทุกครั้งที่มีการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันก็จะมีการปรับปรุงข้อความในหมวดหนึ่งหมวดสองมามาโดยตลอดนะครับแล้วก็ไม่ได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐแต่อย่างใดนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นจุดยืนที่ยังต่างกันอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนจนมาถึงวันนี้นะครับแต่ส่วนที่สองที่ผมคิดว่าอาจจะสำคัญกว่านะครับคือคือคือรัฐบาลอาจจะ ถ้ายืนยันเช่นนั้นก็คงไม่ได้ทบทวนจุดยืนตรงนี้นะครับแต่คำถามคือว่าจะถามคำถามประชามติรอบแรกอย่างไรอันนี้คือสิ่งที่พรรคประชาชนให้ความสำคัญมากกว่าคือเรามองว่าถึงแม้รัฐบาลจะมีจุดยืนว่าไม่ต้องการจะแก้ไขเนื้อหาใดๆในหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยเราเห็นว่าคำถามประชามติเนี่ยควรจะถามคำถามในลักษณะที่เปิดกว้างและไม่เอาเงื่อนไขตรงนี้มาอยู่ในตัวคำถาม เพราะว่าถ้าเกิดรัฐบาลของคุณแพทองธารยืนยันตามคำถามเดิมที่เคยถูกเสนอในยุคของสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาก็คือเป็นคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันเป็นการถามสองเรื่องในคำถามเดียวกันแต่นั้นเนี่ยถ้าเกิดประชาชนคนหนึ่งสมมติเห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามแต่ไม่เห็นด้วยกับอีกส่วนของคำถามเนี่ยมันจะเกิดความไม่ชัดเจนว่าเขาควรจะลงมติเช่นไรนะครับและพอเป็นเช่นนี้เนี่ยทางพรรคประชาชนก็ประเมินว่ามันอาจจะทำให้โอกาสที่ประชามติจะผ่านความเห็นชอบเนี่ยอาจจะลดน้อยลงเพราะว่าในบรรดาคนที่อยากเห็นการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตรงกันเนี่ย อาจจะลงคะแนนเห็นชอบไม่เหมือนกันทั้งหมดหากเห็นต่างกันในเรื่องของเงื่อนไขที่ถูกบรรจุเข้ามาในตัวคำถามเกี่ยวเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองดังนั้นเนี่ยข้อเสนอของเราคือว่าถึงแม้เรายอมรับว่ารัฐบาลอาจจะยังคงยืนยันจุดยืน ในการไม่แก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยแต่ก็ยังอยากใช้ทบทวนคำถามประชามติและถามลักษณะที่เปิดกว้างเพราะหากสมมติถามเปิดกว้างไปแล้วและผ่านความเห็นชอบไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นสิทธิ์ของรัฐบาลอยู่ดีซึ่งก็มีเสียงข้างมากในสภาที่จะเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับสสรที่ไปจำกัดอำนาจสสรในการแก้ไขหมวดหนึ่งหมวดสองได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยรัฐบาลยังสามารถคงจุดยืนของตัวเองไว้เรื่องหนึ่งหมวดหนึ่งหมวดสองได้ โดยที่ถามประชามติที่มีลักษณะเปิดกว้างและเพิ่มโอกาสที่ประชามตินั้นจะผ่านความเห็นชอบ จากพี่น้องประชาชน
เรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนี้ต้องไปเจรจากับทางสวใช่ไหมครับผมทั้งในเรื่องรายมาตราทั้งแก้ทั้งหมดก็ต้องใช้เสียงของสวด้วยครับ
ครับก็คือแน่นอนทุกเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญทุกทุกประการเนี่ยรัฐธรรมนูญหกสิบก็ไปกำหนดไว้นะว่าต้องมีการใช้เสียงของสวนะครับถ้าเป็นการแก้รายมาตราก็ก็ทุกครั้งที่มีการแก้มาตราไหนก็ต้องได้หนึ่งในสามของสวก็ถ้าในยุคปัจจุบันที่มีสวสองร้อยคนก็จะอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดคนครับถ้าเป็นการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็จะมี ตรงขั้นตอนแรกนะครับก็คือพอผ่านประชามติรอบแรกไปแล้วแล้วมีการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องสสรเข้ามาเนี่ยแน่นอนร่างนั้นก็ต้องผ่านความเห็นชอบของสวหนึ่งในสามเช่นกันยังไงก็คงต้องมีการพูดคุยกันกับทุกฝ่ายครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบห้ากันยายนนี้แหละครับผมคิดว่าจะเป็นครั้งแรกเนาะที่เราจะได้เห็นสวชุดใหม่ เข้ามามีส่วนในการพิจารณาเรื่องของเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับก็ต้องต้องรอดูท่าทีการอภิปรายความเห็นที่แสดงออกมาแล้วก็แล้วก็การลงมติทีหนึ่งว่าจุดยืนแต่ละคนจะเป็นประมาณไหนยังไงครับ
มีสัญญาณจากทางสวมาหรือยังครับผมสัญญาณบวกนะครับ
ยังไม่ได้มีการพูดคุยกันครับ แต่ว่าผมก็ผมก็หวังว่า อย่างน้อยในประเด็นวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันเป็นประเด็นเรื่องการลบล้างผลพวงรัฐประหารนะครับก็พยายามจะป้องกันไม่ให้รัฐประหารเกิดขึ้นอีกในอนาคตแล้วก็ลบล้างผลกระทบที่อาจจะยังค้างคาอยู่จากรัฐประหารปีห้าเจ็ดผมก็หวังว่าประเด็นลักษณะแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ทุกฝ่ายทางการเมืองเนาะแม้จะเห็นต่างกันในเชิงนโยบายแค่ไหนเนี่ยแต่อย่างน้อยเราน่าจะยืนอยู่ในจุดร่วมกันว่าต้องการจะรักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ไม่อยากให้มันมีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกในอนาคตครับ
ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของรัฐบาลเนี้ยสามปีอะค่ะคุณพริษฐ์เชื่อมั่นไหมคะว่าในการดำเนินการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทั้งการทำประชามติหรือตั้งสสรขึ้นมาเนี่ยจะทันในรัฐบาลเนี้ย
คือถ้าเป็นเรื่องของการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยผมก็เคยแสดงความเห็นไปว่าต้องยอมรับว่า กระบวนการการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันอาศัยเวลาและถ้าเดินตามโรดแมปของรัฐบาลที่ประกาศมาแล้วว่าจะทำประชามติสามครั้งเนี่ยแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมายังไม่ได้เริ่มแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเวลาก็ถูกบีบพอสมควรนะครับตัวแปรมันเยอะเกินกว่าที่จะฟันธงได้เลยนะเวลานี้แต่ว่าต้องยอมรับว่าก็มีความกังวลใจนะว่ามันมีความเสี่ยงที่หากรัฐบาลไม่ไม่วางแผนอย่างรอบคอบเนี่ย เราอาจจะไม่มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่บังคับใช้ก่อนการเลือกตั้งครั้งถัดไปเหมือนกับที่รัฐบาลเคยได้สัญญาไว้นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นอนาคตที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับในฐานะฝ่ายค้านเราคงไม่ได้นิ่งนอนใจแล้วก็แค่รอชมเพียงอย่างเดียวแต่เราก็ต้องพยายามยื่นข้อเสนอแล้วก็เร่งรัด การกระบวนการตรงนี้เนี่ยเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยทำงานได้เร็วที่สุด
ที่เดี๋ยวขอถามเรื่องนโยบายหนึ่งได้ไหมครับว่าตอนนี้มันมีแฮชแท็กใน Twitter ว่าพรรคประชาชนพม่า ก็สืบเนื่องจากที่มีสสอภิปรายเกี่ยวกับการให้สิทธิแรงงานพม่าอะไรเงี้ยบางคนที่วิจารณ์ก็เป็นฝั่งที่หนุนพรรคพรรคประชาชนและพรรคก้าวไกลเองด้วย อันนี้อยากจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดหรือว่าความไม่ชัดเจนของจุดยืนยังไงบ้างครับ
ครับคือเรื่องนี้ผมก็ยินดีชี้แจงนะครับก็เข้าใจว่าเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนแล้วก็อาจจะ กระทบต่อความรู้สึกความเห็นของพี่น้องประชาชน จำนวนไม่น้อยนะครับก็ต้องยืนยันแบบนี้นะครับว่าแนวทางของพรรคประชาชนเรามองว่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ต้องหยิบขึ้นมาพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมานะครับไม่ว่าจะมีความละเอียดอ่อนแค่ไหนครับถ้าเราเริ่มต้นจากข้อเท็จจริงก่อนนะครับก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีแรงงานจากทางพม่าเนี่ยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยจำนวนหลายล้านคนถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดน่าจะประมาณหก หกล้านกว่าคนนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนนะครับหรือว่าเกินครึ่งด้วยซ้ำนะครับที่อาจจะไม่ได้มาอยู่ในประเทศไทยตามกระบวนการขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับแต่ว่าก็อาจจะมีการอาศัยช่องทางที่มัน นอกกฎหมายนะครับซึ่งแน่นอนมันก็เกิดขึ้นจากการ สมรู้ร่วมคิดของทางเจ้าหน้าที่รัฐด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นว่าเรามีแรงงานจาก ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามาหกกว่าล้านคนแต่เกินครึ่งเนี่ยไม่ได้เข้ามาตาม ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมายดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือความท้าทายในการบริหารจัดการปัญหาที่จะตามมานะครับแน่นอนพอมันเข้ามาไม่ถูกตามกฎหมายเนี่ยพอมีการเข้ามาไม่ถูกตามกฎหมายเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันความไม่โปร่งใสในการดำเนินการต่างๆนะครับยังไม่นับว่าภาครัฐเองก็จะไม่มีฐานข้อมูลในการมาบริหารจัดการต่างๆว่าตกลงแล้วเรามีอยู่กี่คนแต่ละคนทำงานด้านไหนบ้างนะครับซึ่งก็อาจจะเกิดความท้าทายเรื่องของปัญหาสังคมที่รัฐเข้าไปกำกับดูแลได้ยากขึ้นหรือแม้กระทั่งการวางแผนเรื่องของ แรงงานนะครับว่าตกลงเรามีคนที่เข้ามาทำงานในอุตสาหกรรมไหนบ้างสาขาอาชีพไหนบ้างเนี่ยรัฐก็ไม่มีข้อมูลในการบริหารจัดการดังนั้นเราเลยมองว่าถ้าเกิดว่าเราต้องการจะบริหารจัดการปัญหานี้เนี่ยอย่างตรงจุดมากขึ้นเพื่อป้องกันทั้งการทุจริตคอร์รัปชันป้องกันปัญหาอาชญากรรมที่ตามมาครับรวมไปถึงการบริหารเรื่องของ ความต้องการแรงงานให้ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการไทย และก็พี่น้องประชาชนคนไทยมากขึ้นนะครับมีแรงงานต่างชาติมาช่วยเสริมในสาขาอาชีพที่อาจจะขาดแคลนแรงงานคนไทยอยู่เนี่ยถ้าจะบริหารจัดการนี้อย่างเป็นระบบเนี่ยสิ่งสำคัญคือต้องดึง แรงงานพม่าที่ปัจจุบันอยู่นอกระบบเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบเพื่อที่ว่าจะได้มีฐานข้อมูลในการจัดระเบียบแล้วก็แล้วก็ทำให้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยมันถูกแก้ไขเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้มากที่สุดครับ
แล้วอย่างข้อกังวลที่ว่าจะเข้ามาแย่งชิงพื้นที่ของคนไทยหรือว่ามาใช้สิทธิ์เทียบเท่ากับคนไทยอย่างเงี้ยที่เขากังวลกันเนี่ย จะเกิดขึ้นไหมครับ
ก็อย่างที่อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าอยากจะให้รัฐเข้ามาบริหารจัดการตรงนี้เนี่ย รัฐต้องเริ่มต้นในการรู้ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยแรงงานที่เข้ามาเนี่ยประกอบอาชีพด้านไหนบ้างครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเกินครึ่งไม่ได้อยู่ในระบบเนี่ยรัฐไม่มีแม้กระทั่งฐานข้อมูลในการไปบริหารจัดการตรงนี้แล้วก็ตอบปัญหาตรงนี้ว่าปัจจุบันเนี่ยแรงงานที่เข้ามาประกอบอาชีพ ในด้านที่เป็นสาขาอาชีพที่คนไทยขาดแคลนหรือไม่นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะแก้ไขปัญหานี้และคลี่คลายข้อกังวลของพี่น้องคนไทยนะครับที่กังวลในประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็จำเป็นที่ต้อง เข้ามา นำ แรงงานพม่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบแล้วก็แน่นอนพอเข้ามาอยู่ในระบบแล้วเนี่ยรายได้ที่เขาได้ มันก็จะถูกนำเข้ามาในการจัดเก็บภาษีที่เข้ามาที่ระบบการคลังของประเทศด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารจริงๆเนี่ยก็คือว่าเพื่อทำให้รัฐสามารถบริหารจัดการปัญหานี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะครับได้อย่างเป็นระบบมากขึ้นเพื่อประโยชน์ของพี่น้องคนไทยเนี่ยจำเป็นที่ต้องนำแรงงานกลุ่มดังกล่าวเข้าสู่ระบบเพื่อให้เรามีฐานข้อมูลในการบริหารจัดการ
นอกจากการอภิปรายของสสเนี่ยได้มีรูปธรรมอย่างอื่นอย่างเช่นกฎหมายที่เตรียมจะเสนอหรือว่าเตรียมจะยกร่างเกี่ยวกับประเด็นนี้ไหม
คือตอนนี้ยังคงเป็นขั้นตอนในการเสนอแนะรัฐบาลในเรื่องของนโยบายนะครับเพราะว่าหลายมาตรการมันก็เป็นมาตรการในฝ่ายบริหารนะครับแต่ว่าแน่นอนก็อาจจะคาบเกี่ยวหลายกระทรวงนะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ก็ยังอยู่ในขั้นตอนดังกล่าวเราก็เลยมีสสที่นำไปใช้ในการอภิปรายความเห็นข้อเสนอแนะในคำแถลงนโยบายเป็นหลักครับ
ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube Matichon TV กันด้วยนะครับ